ตายกันทุกวัน เช้าขึ้นมาก็มีมีไปแขวนคอตายไปกระโดดตึกตายบ้าง ถูกบีบคั้นตายต่างๆหลายอย่าง เอ๊ะเรานี่รอดมาได้ยังไงก็นั่งนึกอยู่กัน มามาเก้ากับตำรวจมาเก้าจับอีก <laughs> ไม่มีพาสปอร์ตพาสปอร์ตหมดอายุ <laughs> โอ้ยกันสู้กันสู้ทูทูกันตั้งนาน
นะครับผมวันนี้เขาลงเราทางเราคงจะได้รับฟังนะครับจากการเล่าประสบการณ์
ครับ เร็วนะ
จริงจากคุณวันไว วัฒโนไทยนะครับทีนี้เมื่อกี้เราถามท่านวันไวละนะฮะว่ายังไงเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นผมลองถามท่านดูว่าท่านลองทายซิว่าวันนี้ปีนี้คุณวันไวอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดมั้งไม่ใช่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะครับใช่ไหมครับผม นะครับก็
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
การบรรยายในครั้งนี้นะครับก็เราเหมือนกับคนมาทรมานคนแก่เนาะนะฮะก็คือให้ท่านท่านเนี่ยนะว่าเมื่อกี้ปิดไฟซะมืดเชียวนะครับท่านก็อ่านโพยไม่ไม่ชัดนะครับอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงทีนี้ตอนมันไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ที่เรามองหน้ากันและคุยกันนะครับแล้วการที่ได้ในวันนี้นะครับก็คือผ่านการพูดคุยกันในวันนี้แน่แหละนะฮะแล้วคงจะเป็นประสบการณ์และครับกราบขอบคุณคุณวันไวเป็นอย่างสูงนะครับที่มาวันได้แชร์ประสบการณ์ในวันนี้ด้วยขอบกราบขอบคุณครับ
ใช่ ครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับ
ประชาสัมพันธ์อีกนิดนะครับ อีกสองสัปดาห์นะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับจะเป็นการบรรยายครั้งสุดท้ายของภาคการศึกษานี้นะครับโดยอาจารย์ประพฤตินะครับในหัวข้อประวัติความสัมพันธ์ไทยจีนผ่านเอกสารจีนนะครับก็กราบเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมฟังบรรยายอีกครั้งหนึ่งนะครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
แต่ว่าไม่ทันซะก่อนนี่อยากจะทราบว่า อาจารย์ครับครับอาจารย์บอกว่าเอ่อคุณพ่ออาจารย์เนี่ยก็คือให้ให้ไปที่เมืองจีนมีเหตุผลว่าชื่ออาจารย์เนี่ยกับท่านวันไวใช่ไหมครับ